ถ้าไม่มีโควิดนะสวยมาก
หน้าเข้า หน้าเข้า เอา เอ๊ะ No.
มีคนมาแล้ว ไม่ล้างนะ ระวังเฟส โอ้ย
เขากลัว
ไปไปไป ปิดตาไว้ไม่เป็นไรปิดตาไว้ ของเล่นคือต้องไปจับเปรตก่อนถึงจะได้ของเล่นเอาไหม
มันมีเป็ดน่ากลัว
แล้วไปฝนอยากแล้วไปฝนจะเป็นคนดีไหมถ้าเจอแบบนี้แล้วไปฝน
โอ้โหเจอเป็ดนี่คงบุด
เหรอชื่ออะไร
ไอ้ฝน
ชื่ออะไรคะพูดเพราะๆค่ะ
ไอ้ฝน ไอ้ฝนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้มาให้อาหารปลากันเนาะ
อ๋อ
<laughs> เอาแล้วนะเราจะไปที่อื่นแล้วแม่จะโยนโปรยอย่างแรงแล้วนะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
อะไรอ่ะทำดูดิ
ไปฝนทำไงเมื่อกี้
ไปฝนหยอดเหรียญลูก ใส่ตังลงไป อุ้ย เก่งจังเลยเอาใหม่เอาใหม่
ดึงออกมาก่อน
โอเค ไอพี่ฝนไปยืนใกล้พี่ฝนไปยืนใกล้ถ่ายคู่กันหันหน้าหาพ่อเลย บายบายแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรบอกเขาสิ
นี่จะไปให้อาหารปลา
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคน เมื่อนี้หญิงยุ้ยสิพามาเที่ยว วัดพระลอย
พระลอยพระลอยไม่พระลอย
จังหวัด สุพรรณบุรีมากับลูกสาวชื่ออะไร
ไปพัน ไอ้ฝน
ชื่ออะไรคะพูดเพราะๆค่ะ
ไอ้ฝน ไอ้ฝนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้มาให้อาหารปลากันเนาะ
อ๋อ
<laughs> ไป โอ้
แม่
พี่ชอบเหรอคะ พี่ชอบไหมคะ โอ้สนุกมาก
สนุกมากเลย
สนุกมากๆเลย เบาๆลูกเบาๆเดี๋ยวมันจะกระเด็นออกไง
กินเลยก็ได้
อ่ะพี่ฝนปล่อย โอ้ บรรยากาศดีเนาะ อากาศดีมากๆเลยอ่ะ บรรยากาศดีไหมคะไปฝน
บรรยากาศดีค่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเราเปลี่ยนมุมไปตรงนี้กันดีกว่า <laughs> อ่ะพี่หยุด อ่ะ หยุดแล้ว มานี่มา ระวังตกน้ำนะนี่ จับมือด้วย ต้องจับมือลูก
เนี่ยมือหนูเปื้อน
ไม่เป็นไรแม่จับได้
แค่ใช่มือหนูเปื้อน
มือเปื้อนแม่ก็จับได้
แขนก็ได้
โอ้โหเดี๋ยวพี่ฝนยืน ขั้นที่สองตรงนี้เลย ใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยเอาตรงนี้พอนี่ลงมาตรงนี้พอหยุดลูกอ่ะจับแล้วโยน แม่นี่แหละแม่ถือให้แล้วหนูจับ แล้วโยนลงไป เจ๋งอ่ะ
เจ๋งอ่ะ
อ่ะจับดีๆ
นั่งยองก็ได้
อ่ะนั่ง เออ ที่เที่ยวที่เนี่ย
อ้าว
ดีมากๆแนะนำนะคะ ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อนี่ แนะนำ
มือเปื้อนเลยแล้ว
บรรยากาศดีมาก
มือเปื้อน
มือหนูเปื้อนหมดแล้วค่ะ
เอาใส่ไป
อ้าว no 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 no
ให้หมด เร็วเลย
เอาแล้วนะเราจะไปที่อื่นแล้วแม่จะโยนโปรยอย่างแรงแล้วนะ
โอ้
โอ้โหเนี่ย วัดนี้แนะนำใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แนะนำให้มา
ใช่ค่ะ เออ
ไหนบ่อเต่าอยู่ไหน
มีลูกปั้นด้วยลูกปั้นมีลูกปั้นไม่ใช่ของจริงนะลูกปั้น ถ้าของจริงเลย
ไม่ใช่รูปปั้นหรอกเป็นฤาษีจริงๆไปฝน เป็นฤาษีของจริงเนี่ย
น่ากลัวนะ บอกเลยน่ากลัวนะ
อุ้ย แม่ตกใจ ท่านฤาษี
โอ้ย
คิดว่าผี
แก
แม่หันไปตกใจจริงๆค่ะ ฤาษีนั่งอยู่ โอ้นี่มันเป็นรูปปั้นเปรตไม่มีพ่อ
น่าพาไปดูเป็ดหน่อยดิ
ชอบนะ
โอ้ดูสิ ให้ถ้าไม่มีโควิดนะเขาทำสวยมากเลยนะเนี่ย
อืม
แม่ดูดิพ่อ นี่ไปฝนเห็นไหมรูปปั้นโอ้แม่ไม่กล้าเลยแม่กลัว เห็นปะ
เดี๋ยวพาขากลับ
โอ้นี่ไงเต่าน่าสงสารจังเลย มีใครให้อาหารไหมเนี่ย โอ้ดูเขามารออาหารปะเนี่ย
อืม
อุ้ยดูสิมีรูปปั้นให้ดูด้วย อุ้ยไปดูดิพี่
มาดูเต่าหน่อยดิไปฝน
ถามเขาที่ไม่มีอาหารกินใช่ไหม
โควิด
เป็นโควิดโอ้ดูเขาหิวแล้วนี่
โควิด ไม่เข้า
เขาทำดีนะพ่อ
ตัวใหญ่มากนะ
อุ๊ยตัวนี้อยากจะออกแล้วเหรอ ดีนะ ใช่ไหม
ว่า
กูมาตอนกลางคืนหลอนน่ะ
หลอนดิแม่ตกใจฤาษี
เฮ้ยของลุกหมดเลยอ่ะ
ขนลุกหมดเลยอะ
ของลุกอ่ะ
นี่ไงถ้าทำไม่ดีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เห็นไหม
เป็นบ้าเขาทำบ้า
เห็นไหม
เขาต้องเดินนอกไปเลย
ใช่ ถ้าทำไม่ดีนะ
เอา โอ้โหน่าขนลุก
มันจะล้างๆหน่อยนะคะ
เป็ด นั่นแหละ
เพราะว่าช่วงโควิด
ขนลุกหมด
<laughs> ร้านค้าก็เลยไม่เปิดแต่ดี
ร่มรื่น
ดูดีร่มรื่นสวย
มีคนบอกว่า
ไป
ถ้าไม่มีโควิดนะสวยมาก
ไปเตะ หน้าเข้า หน้าเข้า เอา เอ๊ะ น้อง
มีคนมาแล้ว ไม่ล้างนะ ระวังเป็ด โอ้ย
<laughs> เขากลัว
ไป ไปดูหน่อยไม่รู้กลัว
ไม่เป็นไรลูกเขาเป็นรูปปั้นมากับแม่
เป็นรูปปั้นรูปปั้น
ดูพี่เขาก็กลัว
โอ้
กลัว
มานี่มานี่
มาเห็นไหมพี่เขาไม่
เดี๋ยวพ่อจะมาแม่พี่ยังไม่กลัวเลย <laughs>
แอบ
อุ้มเขามาอุ้มเขามางั้นอ่ะ โอ้โหน่ากลัวจริงว่ะ แม่อุ้มเขามายุ้ย
เดี๋ยวเขาก่อนมา ไปแม่
ปิดตาไว้ไม่เป็นไรปิดตาไว้ ของเล่นคือต้องไปจับเปรตก่อนถึงจะได้ของเล่นเอาไหม
มันมีเป็ดน่ากลัว
ไปลงเดินดีกว่าไม่มีละ
ตอนคืนนี่มันหนอน
ไปลงเดินดีกว่า
มันหนอนนะแม่
ในถ้ำนี้ก็มีนะแต่เขาไม่ให้ลงนะน่ากลัว
<laughs> อุ้ย กลัวนะ วงูนะ
น่ากลัว
ไม่เห็นมีผีอ่ะ
ไม่มีหรอก
ใครว่ามันมีผีนะ
นี่คือบ้านผีสิงแม่ให้เขาดูฤาษีหน่อยดิ
นี่ไงฤาษีเห็นไหม จ้าจ้าก่อน จ้าก่อนพี่ไปฝนจ้าก่อนเนอะ จ้าฤาษีก่อนเร็ว <laughs>
มันก็หมุนเป็ด
ไม่ใช่เปรตเขาเป็นฤาษีเขาเป็นเหมือนพระ
ตรงนั้นเป็นเป็ดเลยหนูกลัวเป็ด
ไป ถึงแล้วทางออก
ไม่มีจริงอ่ะ
<laughs> เอาไปไป ทำดิ
นี่
ทำมีความสุขหน่อยแล้วนี่
<laughs> เป็นไงบ้าง
<laughs> เป็นไงบ้างบอกพ่อนี้เป็นไง
หลังจากเจอเป็ดเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไร
ฝน กลัว
โอ้ฝนไม่กลัวใช่ไหม
หนูคงรู้นะ เจอทำบาปแบบนี้ฝนของรู้เลย
<laughs> อ๋อไปฝนขนลุกเลย
ใช่เจออะไรทำบาปเลยเนี้ย
แล้วไปฝนอยากแล้วไปฝนจะเป็นคนดีไหมถ้าเจอแบบนี้แล้วไปฝน
คงรู้ โอ้โหเจอเป็ดนี่คงรู้
เหรอแล้วไปฝนไปเจอเปรตมาเนี่ย ไปฝนเห็นแล้วเป็นยังไง
โอ้โหน่ากลัว
กล้าทำชั่วไหม
หน้ากำเด็พ่อ เห็นนักพ่อ
ใช่ไหม
จ้ะ
หนูไม่มีแม่อะผมก็เหงาสิ
ไม่มีแม่ก็เหงา เขาบอกมีของเล่นอยู่ข้างหน้านี้
หาดูของเล่นดิ
มีนกกันด้วยนะ
อุ้ยไปฝนกระต่ายน่ารักอันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย
อันนั้นตัวละสาม
อ๋อไอตัวบีบีไงไปฝน
ใช่
ตัวบีบีบอ่ะ
มันกลัวเป็ดอีก
ฝนจะอะไร นี่ไงบีบีบใช่ไหมที่อยู่บ้านพี่เอ๋ยอ่ะ
ชอบอีก
เอาอะไรเอาอะไรอ่ะ เอาตามใจหนูอ่ะ หนูชอบอันไหน
ไปนับโทรศัพท์ไปเมื่อดิ
เอาไหนคะลูก อันนี้กระต่ายน้อย กระต่ายกระโดด เอากระต่ายไหม อ่ะให้สองอัน ให้สองอันพี่เอาไหนลูก หืม แม่ให้สองอัน
เครื่องครัวแล้วอันนี้ค่ะ
ไหน
เครื่องครัวแล้วอันนี้
อ่ะหยิบ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณย่างไปฝน
ถึงยังคะ
ขอบคุณค่ะดีมากว้าว
<laughs>
ค่ะ
ว้าว
ว้าว ว้าวว้าว
เอาเร็วเร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
ไปฝนทำไงไปเกี้ย
ทำดูดิ